สวัสดีทุกคนเราจะมาถ่ายคลิปเล่นเกมนี้กัน เกมนี้มันเออไม่รู้ชื่ออะไร แต่แค่เล่นไปก่อน เออเกิดมาก็ไม่มีอะไรให้ต่อเลย อ๋อทำไมมันแปลกๆทำไมมันแปลกๆ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่เคยมีแบบนี้ไม่ใช่หรอ อ้าว
อ๋อ
อ๋อ อยู่ตรงนี้ คิดว่าตายไปแล้วนะ คิดว่าจะตายเร็ว อ๋อ
เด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 โอ้ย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 
พี่เสือยอยพี่เสือโฮย
คิดว่ามีที่ไหน
เสือโฮย พี่เสือโฮยยอยพี่เสือโฮยยอยต่อตรงนี้หรือกัน เอิ่มนะ
ตรงนี้
เอิ่มเอิ่มเอิ่ม
กัน โอ้โหอันนี้
ตรงนี้อันใหญ่อีกแล้วนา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 
นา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 
นานานา อย่าร้องตามสิน้องพีน้องพีชอบร้องตามอีกแล้ว จะเอาอันนี้ต่ออันใหญ่
ตึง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 
ต่ออันใหญ่ ต่ออันเล็ก อันเล็กต่อไหน
ตึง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 
ต่อตรงนี้ น้องพีจะร้องอีกแล้ว พี่จะถ่ายคลิปนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเนี่ยชึบอันนี้ไว้ตรงเอ้ต่อไม่ได้ ไว้ตรงนี้ นี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยอ่ะอ่ะโอ้ย ต่อไม่ได้ ขอดูดูขอน้องพีทหน่อย
อันนี้
โอ้ยเจ็บโดนแผล
ขอโท ษ ขอโทษ
ขอโทษดีๆก็ไม่เต็มใจ
ขอโทษ
ขอโทษครับ ไม่มีเลยเหรอ ครับเนี่ย
ขอโทษครับ
เล่นด่านนี้มันช่างโหดได้ ตรงนี้อันโอ๊ยเจ็บเจ็บ
ดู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 
ใครเคยเล่นจะเล่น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 โอ้โอ้เจ็บ
โอ้ my god เล่นเท่าไหร่อ่ะ
อืมสามารถโหลดได้นะ พี่จะบอกนะมันต้องชื่ออะไรแต่ขอเล่นก่อน นี่เล่นนี่เสร็จก่อน
น่าไม่แพรมีอายุเมียมีพระราชาเยอะขึ้นมา
เล่นให้เสร็จก่อน เล่นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยบอก ดีกว่า <laughs> โอ้ยเจ็บไม่หายเลยเนี่ย เล่นให้เสร็จก่อนเดี๋ยวบอกนะว่ามันชื่ออะไรแต่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ตามจบแค่แค่แบบ เปิดให้ดูไงว่ามันชื่ออะไร
ถ้าใครเล่นกดเยี่ยมเลยนะ
โอ้ย
กดไลค์กดกดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะ
โอ้ยมันยังไม่จบเลยน้องพีท โอ้
โอ้ย ไอ้ควายกบ
น้องพีทร้องเพลงอะไรคอยคบคอยคบอยู่นั่นแหละ
ไข่กับไข่กับไข่กับ
โอ้ยอย่าร้องได้ไหมพี่รู้สึกเจ็บแผลเพิ่มขึ้นแล้วนี่
ไม่รู้สึกรอด
แต่พี่เจ็บ พี่มีแผลส่วนน้องพีทไม่มีแผลน้องพีทไม่รู้สึกไง
อีก็มีแผลอยู่เนี่ย
แผลไหนไม่มีแผลตรงมือน้องพีทโดนมือแผลพี่เนี่ยพี่แสบไม่หายเลย เย้ชนะแล้วชนะแล้วชนะน้องพีทแล้ว
ตาย
ตอนนี้ตอน
เยอะกว่าอะไร พูดถึงมาอ่ะ
โอ้ยจะพูดสิไม่ได้ใหญ่อยู่นั่นไหน ต่อตรงไหนดีต่อตรงนี้อ่ะต่อตรงนี้อ่ะต่อตรงนี้
แพ้
นี่
นี่ต้องใส่ไว้ตรงนี้
นี่ แล้วก็นี่
มัน
นี่
อืม
นี่นี่ตอนแรกคิดว่าจะไม่ถ่ายแต่ก็อืมถ่ายดีไหมนะถ้าถ่ายอาจจะได้ คอมเมนต์เยอะไหมนะจะมีได้ไงล่ะไม่มีใครดูสักคนหนึ่งเลย
ก็ไม่มีอะดิ
โอ้ก็ไม่มีอยู่แล้วไง เอาก็มันไม่มีอ่ะไม่มีใครดูเลย
ก็เขาคิดว่ามันยากอะดิเขาเลยไม่รู้
ก็ ไม่ใช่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 น้องพีท
อ่ะ
ก็คือช่องพี่มันลับลึกลับ ซ่อน ความลับยังไงไม่รู้อ่ะก็คือ มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษไง ก็เลยแบบไม่รู้ไงบางคนแบบเอ๊ะภาษาอังกฤษก็มีบางคน ก็ใช่ไงมีพี่ด้วย แต่ แต่ทุกคนไม่รู้ชื่อพี่ไง แต่ที่เพื่อนที่โรงเรียนพี่เขารู้จักชื่อพี่ด้วยไง เขาก็จะดูคลิปพี่เป็นบางครั้งมั้งหรือเขาจะไม่ดูเลย ก็อยากให้อยากให้เพื่อนๆนะอยากให้
อื ม
อยากให้เพื่อนพี่มาดูแต่ไม่รู้เขามาดูยัง
เขาหน้ามาดูแล้วล่ะ
เย้ เปลี่ยนด่านใหม่
โอ้ดูลีเชอร์เลวีดูย
น้องพี่จะร้องนะคะ ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงคิดติดแตก
โอ้อย่าพูดเถิดหน้ากล้องเลยเนี่ย
ตั้ง หน้า
ทำไมจะจบเร็วจัง แต่จบเร็วจัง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 แต่จบเร็วจังแต่จังจังจัง
นาปิ้ง
ไปด่านใหม่อีกแล้ว ด่านใหม่
โอ้
ด่านใหม่
my god
ด่านใหม่ไม่ไม่อ่ะด่านใหม่อีกแล้ว
อืม
<laughs> ไม่รู้สึกตัวเลย
แต่แปดล้านแล้ววะมี
โอ้ยยังไม่ถึงแปดล้านเลยนี่
ครึ่งล้าน ถ้าถึงแปดล้านแทรวยแน่กับพีทรวยแน่
โอ้ยมันไม่ใช่เกมรวย มันคือเกมทั่วไปอ่ะเปลี่ยนด่านอีกแล้ว เปลี่ยนด่านเยอะแยะมากมาย
โหอยู่ตรงนี้เนียนมากเลย
อาชึบ ชึบ
โอ้ตรงนี้ ตรงนี้ อืมซ่อนเนียนอยู่นะ
ชึบ
ซ่อนเนียนมากๆแล้วอันนี้ก็อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่เกมซ่อนแอบน้องพีท
แอบซะด้วยแอบฉันซะด้วยโอ้โห แอบซะเนียนเลย
ชึบ อ่าชึบ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยคอมเมนต์ว่ามันตลกตลกตลก
แต่เราไม่รู้ไป
คอมเมนต์ว่าตลก ชอบเล่นแบบเนี้ยเคยเล่นแบบนี้ เออคอมเมนต์มาด้วยฉันไม่มีใครดูเลย เออ
แพ้
ทำไมชื่อของฉันมันซับซ้อนจัง
เลยอ่ะ
ทำไมชื่อช่องของฉันมันดูซับซ้อน ซับซ้อนซับซ้อนยังไงอ่ะ
ตอบซ่อนยังไง
มันซับซ้อนไปมาโอ้ยน้องพีทนี่ก็จะร้องเพลง
เราแพ้แล้ ว อื
อะไรไม่รู้
ม
โอ้ว้าวว้าวว้า
อืมซีนดูไป ซีนดูไปไป ซีนดูไปไป อีบสะเมียนเลย ซีนดูไปตมปิ้ว
เอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่อันนี้เปลี่ยนด่าน เย้เปลี่ยนด่าน
โตมาริชูดีชูตูเก ตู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 โตเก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 เบคอนเบคอน
เบคอนโก
เบคอน เบคอนโก คือผู้หญิงนี่เองใช่ไหม
ใช่เบคอนเกอร์
พี่พล พี่พลเป็ด
พี่พี่ฝน
พี่พลเป็ดคือพี่ฝน
พี่ฝนพี่เอกพูดยังไม่ไม่ชัดเลย
พี่ผล
จะพี่ผล
พี่ฝนพี่ผล พี่ฝนกับพี่ผลคืออะไรพี่ผลพี่ฝน
อ้าว
ตูลาพาติ ดูดูบีดูเกมนี้ผิดไม่ชอบแล้ว
Amazing.
แพ้แพ้
Amazing
ถ้าแพ้ตายครั้งนี้ให้ผิดนั่งนะ โอเคไหม โอเคไหม อ่ะให้พี
โอ้ย แต่นี่มันโทรศัพท์พี่ แล้วพี่ถ่ายคลิปอยู่น้องพี่จ้า
ห้า
แป๊บหนึ่ง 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 เดี๋ยวให้ดูชื่อก่อน นี่ อันนี้นะเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้นะ อันนี้นะเนี่ย เฮ้ย ชืบ อันนี้นะเนี่ย อันนี้ แป๊บหนึ่งเอานี้ออกก่อน ออกสิ ออกสิ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เอาออกมา
พี่แพ้เชื่อมอินเทอร์เน็ตมันเชื่อมได้แน่ บอกก่อน
นี่อันนี้ มันคือ อันนี้นะ ไอที่มันโอ้นี่เออ อะไรอ่ะ
อันแอเสมอเลย
อะไรอ่ะ
อันแอเสมอเลย อ่อนแอเสมอเลย อ่อนแอเสมอเลย
เอ้ยอะไรเนี่ย ออกลบโอเค
อ่อน แอ
เอ้ย อะไรเนี่ย นี่ อันนี้ อันนี้นะ โอ้ย อย่าร้องเพลง เงียบ โดกหู มันร้องใส่พัดลมมันโดกหู เกมนี้นะ เกมนี้นะ อ่ะ ให้ดูชื่อก่อน Monkey Story อีอีอี
กับ
อีอีอี
แซ
อีอีอูอีอา อูอีอาอา
แตม
โอ้โห จะร้องอีกแล้ว
แตม
พี่หยุดร้องก็ได้ ห้ามร้องตามล่ะ อันนี้คือ Monkey Story ฉันเรียนมาแล้ว อันนี้คือ อันนี้คือที่เรียน
ที่เรียน
เรียน อันนี้ถึงแปดสิบสี่
เรียน แปดสิบสี่
ใกล้ถึงสี่แล้ว ใกล้ถึงแล้ว
แปดสิบสี่แล้วใกล้ถึงแล้ว
โอ้ย อย่าพูดตามนะ ให้พูดตามอีกนะ โดน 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 โดนตบ
แล้ว
ไม่อยากโดนตบก็ไอ้นี่
ตูน
อ่า เขียนกันเสร็จยัง เขียนกันเสร็จยัง อ่ะเออ
หนึ่ง
บันทึกหน้าจอคือที่ถ่ายคลิป นี่ไง ถ่ายคลิป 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 อ่าอ่ะ อันนี้ยังไม่ลงอีกเหรอ สามสิบ สามสิบ สามสิบวิ สามสิบวิ เอ้ย เดี๋ยว ไม่มีอินเทอร์เน็ต ดูไม่ได้ โอ้ เอาอีกแล้ว มันขยับอยู่ไหมเนี่ย ขยับอยู่ น้องพีทมันไม่มีอินเทอร์เน็ตน้องพีท น้องพีทขอดูไอ้นี่หน่อยเกมที่พี่เล่นไปเมื่อกี้เกมที่น้องพีทเล่นไปเมื่อกี้ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้ยน้องพีทมันไม่ได้หรอก
เท่า
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ไหร่
ไม่เป็นไร อันนี้ก็อันนี้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะที่พี่เล่นเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตซากุระสเลเตอร์
เย้ มีอินเทอร์เน็ตแล้
อันนี้อันนี้อันนี้นั่นเองอันนี้นั่นเอง
ว ดูดูจีนามี มานา
ออกไป
แปะ
อ้า
เอ๊ะ
ปึ๊บ โอเคเหมือนเดิม
ไอแพดอยู่ไหนอ่ะอยากเอาไอแพด
แล้วอีอีอี อี
ไอแพดมา
iPad อยู่กับแม่ค่ะแม่ไปทำงานเนาะแม่ต้องใช้ iPad ไปเล่นกันต่อ จุง เอเลี่ยนมาแล้วเอเลี่ยนมาแล้วเอเลี่ยนกำลังบุกโลกเอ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  ไอ้มันไม่ใช่เอเลี่ยนจะพูดไปทำเพื่อ โอ้ยอย่าทำ
ก็มันสนุกนี่นา
โอ้ยจะสนุกอยู่นั่นแหละเตะขาพี่ไปมาอยู่นี่แหละอี
โอ
อี
อา อีอู
ไปกันต่อ
ไป
ไปกันต่อ
กันต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไป
เพลงพี่
กัน
โอ้ยเจ็บน้องพีท ไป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  มัน เอ๊ะ ฉันไม่ชอบอันใหญ่ อะตรงนี้มันไม่มีสีฟ้าน้องพีททายซิอันใหญ่อยู่ไหน
อันใหญ่อยู่ตรงนี้
ลองกดดูดิ
ตึ๊ด
เลื่อนออกไม่ได้
เฮ้ยรู้แล้ว
โอ้น้องพีทอ่ะโกง ใครบอกให้เลื่อนออกค่ะ โย่น้องพีทอันใหญ่อยู่ตรงไหน อันใหญ่อยู่ตรงไหน
ตรงนี้
เลื่อนออกสี
อ๋อแพรถืออยู่
<laughs> ถูกตอบไปแล้วโดนหลอกอะโดนหลอกโอ๊ยโอ๊ย
แพรหลอกใช่ไหม
เจ็บนะ หลอก หลอก บิด บิดบิดบิด เราบิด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 มอเตอร์ไซค์ อีอา อูอีอา อูอีอา อูอี เปลี่ยนด่าน อูอีอา อูอีอา อูอี อัมนามานานาอูอีอา อูอีอาอูอี อาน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 ัม อานะมานะอูอีอา อูอีอา อูอีอูอี อูอีอา อูอีอา อูอี อูอี อูอีอา อูอีอา อูอี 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 อูอีอา เปลี่ยนด่าน อูอีอา อูอี เป็นไหนอีกแล้ว อูอีอา อูอีอา อูอี อัมนามานาอูอีอา อูอีอา อูอี อัมนามานาอูอีอา อูอีอา อูอี อัมนามานาอูอีอา อูอีอา จะร้องเพลงอยู่นี่แหละเรา เสร็จแล้วเปลี่ยนด่าน เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน ชึบ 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 อาชึบ เออเออ ต่อลงไป เอา
โอ้โห ฝุ่นกระบองเพชร
Great.
เงียบ <laughs> เราเงียบ เราเงียบ เงียบทำไม ไม่รู้ เงียบเองไม่รู้เอง ทั้งนั้น ตึ๊บ ตึ๊บ โอ้ มาอ้าวฉันได้ อ่ะจบแล้วยังไม่จบเลย แค่เอ๊ะเอ๊ะ โหลดเกมใหม่อีกแล้วน้องคิด เขาให้เล่นเหรอ เขาให้เล่นหรือโหลดเกมใหม่
โหลดเกมใหม่
เอาอีกแล้วแค่นี้แหละทุกคนบาย